จากการปฏิบัติภารกิจรณรงค์ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารออนไลน์ในพื้นที่ห่างไกลของอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและได้นำถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคของกองทัพบกส่งให้ถึงมือประชาชนนะคะโดยเป็นกำลังพลในสังกัดกองบังคับการมณฑลทหารบกที่ 310 ได้ร่วมกับสัสดีอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยใช้เป็นรถจักรยานยนต์ค่ะเป็นยานพาหนะเข้าถึงในพื้นที่เนื่องจากว่าการคมนาคมทางรถยนต์นั้นเข้าถึงได้ยากซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ไม่เพียงสร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขใจให้กับประชาชนที่ได้รับมอบถุงยางชีพแล้วนะคะยังได้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่พลทหารพีรัชชัยหงงามหนึ่งในกำลังพลจิตอาสาที่ร่วมลงพื้นที่ด้วยค่ะโดยกำลังพลดังกล่าวได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่รถจักรยานยนต์เสียอยู่ริมข้างทางบริเวณถนนสาย 1175 และเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดิน 105 เส้นทางสายแม่ระมาดแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยได้ช่วยเข็นรถจักรยานยนต์จากยอดดอยรวมระยะทางกว่า 15 กิโลเมตรเพื่อไปซ่อมในตัวอำเภอแม่ระมาดค่ะผู้ที่พบเห็นก็เป็นที่ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยพลทหารพีรชัยเปิดเผยว่าตนเป็นคนหนึ่งที่สมัครทหารออนไลน์แล้วก็ใกล้จะปลดประจำการแล้วแต่ก็จะขอทำตามความฝันค่ะเพื่อเป็นทหารอาชีพรับใช้ประเทศชาติและประชาชนต่อไปค่ะ